ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบกับนะครับผม กับผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกับผมเซียนโป้เอง ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม กด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆ โดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผม ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็แปลงไม่ใหญ่ครับผม ก็มางัดเห็ดกันนะครับผม นู่นนะครับผม เห็ดโคนรอบสุดท้ายย่นนะครับผม ย่นรอบสุดท้ายครับ อันนี้ดึงเอาครับผม ดอกสวยจัดครับผม ก็มีไม่กี่ดอกครับผม ดูนะครับผม นี่ โอ้โห ย่น ย่นนี่นะครับผม เปิดใบไม้มาโดนครับผม นี่นะครับผม ดอก นี่นะครับผม หัวแตกหัวย่นไปหมดเลย ก็มีไม่กี่ดอกครับผม แข็งจริงๆครับผม สามดอกผ่านไป จะได้กี่ดอกไม่รู้แปลงนี้ สี่ดอกนี่นะครับผม สี่ดอกไปแล้ว ห้าดอกนี่นะครับผม ห้าดอก ดูนะครับผม ดูมันขึ้นหัวแตกหมดเลย หกดอกครับผม งัดเลย เจ็ดดอก แปดดอกครับผม เก้าดอก โอเค ได้เก้าดอกแล้วผม ก็ยังมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆครับผม อุ้ย แต่ดอกก็แข็งเป๊ะนะครับผม ดอกก็แข็งเป๊ะเลย นี่นะครับผม ก็เดินมาสักพักก็ได้แค่นี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะผม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนโป้นะครับ ยังพอดีให้เก็บอยู่ มันๆครับผม ดูนะครับผม นี่นะครับผม นี่แน่ ว้าว ดูดอกนะครับผม ดูดอก สุดยอดครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเซียนโป้ก็จะเดินหาต่อ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับผม สวัสดีครับผม